จะได้บุญหลาย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเปิดเปิดคลิปออกมาก็เห็นหมาสองตัวนอนจิกกัน นะครับอันนี้เรา ทักทายมันก่อน ซื้อวางใดน่ะ
ไข่ต้ม
ต้มต้มต้มไข่ต้มไข่ต้มไข่มา มา มา ต้มไข่ยังมาจอยกับดอกกระเดียแต่บ่พอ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  พอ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 
พอ
พอ
กันกันลึงแล้วจะไปทั้งท่านพ่อ
พอพอ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่ง
เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปขอตัวดี
นั่ง
มากับปู่ฤาษีกันบัดนี้พี่น้อง
นั่งจะไปกวน
ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีนี่ ปกติเราสิแม่นอยู่เด้ แต่เราเขียนหลายตัว แต่ว่าเบอร์อันแรกที่เพิ่นเพิ่นเขียนไว้นะเบอร์แม่นๆใบแม่นๆนั่นเพิ่นเขียนไว้นี่ก็คือ เอ่อ ตัวที่ว่าบ่เคลื่อนไปไส นะครับ ตามหากัน เอาแต่เก่าคืออยู่นี่ ไปทางใดให้เขาไปอาสมแล้วเนาะ สงสัยเขาไปอาสมแล้ว แต่เก่าคนคือมานั่งบอกอยู่นี่ศาลาหน่อย ศาลาหน่อยเถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งนะ หรือไปในอาสมแล้วเขาไปเบิ่งในอาสม นะครับ กำลังสร้างกำลังปั้นเรือ กำลังปั้นองค์นาคานคราช นี่นะครับ ทางเขาทางนี้กะปกติ สิเขาทำ หาปู่ฤาษี มองนี่ก็เลยปิดตายทีนี้ โอ้ เนี่ยทำ อืม อ่าปูนก็เหลืออยู่ ปูนก็ยังอยู่อยู่ตัวนี้ คนกะเฮ็ดผู้เดียวกะกำลังอ่อนบ่มีผู้ใดผสมปูนให้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือทางเขาทำ มองหันปิดเลยบ่ ทางนั้นปิดแล้วตัวนั้น ทาง
เฮ็ดแล้ว
ทางอันนั้นองค์พอปฏิวัติเนี่ยทางเขาทางนั้นปิดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เขาทางเดียว
เอาทางเดียว
โอ้ สียังละมาท่านได้สียังละมาท่านเนี่ย
จ้ะโอ้หกแล้วทั้งในบ่ได้เก็บ
เออ
ที่นอนก็บ่ได้เก็บเนาะ
อืมเนี่ย หลายศอกหลีกแท้เข้าไปในถ้ำนะ บ่กล้าเข้าไปดอกพี่น้องย่านเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่น เพิ่นแพงเด้อเจ้าของเพิ่น บางเที่ยมีงูงูเขียวมานอนถ่าอยู่หัวนอนเพิ่น เออ เด้ มาพอแล้วพี่น้องกำลัง นั่งเฮ็ดนั่งคำนวณอยู่นี่ นี่
เด่นหนึ่งกับเจ็ด วัน
อืม
นี่ก็คือหมู่หรอก
กำลังนั่งกำลังคำนวณอยู่ ที่พี่น้อง สนทนากันก่อนบัดที่นี่
อืม
จะเบิ่ง
นี่นะนี่เท่านั้นละเวลาจะลด
นี่นะครับพี่น้อง เอ่อผู้ที่ กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่
อืม
นะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคม
อืม
เด่นหนึ่งกับเกียรติ
อืม
เจ็ดแปด บ่มีเก่าถึงวันนะ
เก่ามีอยู่แต่มันหาตัวใส่ไว้
เอาเกียรติแล้วเนาะใส่
นี่นี่เลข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 มันสิมีนี่คันจับได้มันก็ได้เท่านั้น มันมันจะมี หนึ่งศูนย์เก้า เอามาเอามาใส่กับซุ้มนี่มีแปดมีเจ็ดมีหกมีสอง
อืม
นี่นี่นี่ เอาเอาซุ้มนี่มาใส่ซุ้มนี่
ซุมนี้มาใส่ซุมนี้
เออมักตัวใด
มันก็ได้มันก็มีตัวเนี่ยเก้าเจ็ดก็มีเก้าเจ็ดเก้าแปดก็มี
อืม
อืม นี่บ่พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นนะ มีแค่นี้
มีแค่นั้น
พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแคปแคป แคปไว้
เลขเลขทั้งหมดมีอยู่สี่ตัวที่มักมี มีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีแปด สี่ตัวนี่ผสมกันหลด อ่า
แต่ แต่เลขของ เลขของอาจารย์สนชัยมักเด้อบัดที่นี่
อืม
ตีใส่กันเบิ่งเด้อพี่น้องใส่กันเบิ่งว่า
อืม
มันสิเป็นไปจั่งใด คันข้างล่างออกศูนย์ห้าข้างบน ล่างนะข้างล่างมันสิออก เนี่ย ล่างมันสิออก ศูนย์ห้า
อืม
หรือว่าสั่นก็สิหนึ่งห้า
โอ้ แต่สองตัวนี้มากตัวหนึ่งเลย
เออ
อ่าว่าแต่หาตัวมักมาใส่รถ
บัดที่นี่ตัว ตัวกันที่สุดมันก็คือ นี่จังซี่เออ
สองหาโอ้จะมักหา
คันตัวนี้มาแบบนี้ข้างบนมันสิมาแบบนี้พี่น้อง อืม
อืม
ข้างบนมันสิมา เนี่ย
แปดห้า
แปดหางเสียนะครับมาเนี่ย
แปดห้างามเนาะ
นี่เพราะว่าหยังวะตี คิดว่านะท้ายมันจะมีหา หรือ กัน อันนี้เขาเรียกว่ากันเนาะ
อืม
กันคันกันเนี่ยมันสิเป็นตัวนี้
เก้าห้า
นี่พี่น้อง
แสดงว่า มักหา
อ่า คือต้องติด อ่าต้องติดต้องติดหา อ่านิมิตฝันว่า นาค หาเสียนอุ้มบาท
บาทกระสุนครับ
บาทกระสุนแล้ว
อืม
นะครับนาคหาเสียนอุ้มบาท
หนักอุ้มบาท
แล้วก็สิไปหาเน่นหน่อย เน่นหน่อยก็หนึ่งแล้วก็เลยตีใส่เป็นหนึ่งหาศูนย์หา
อืม
อันนี้คือ
อืม อืมความฝัน
อ่าอันนี้คือคือเฮา เฮาเฮา เฮาเฮ็ดเล่นๆไว้นะครับ
อืมอืม เดี๋ยวไว้พิจารณา
เฮา พิจารณาเพราะว่า
อืมสนใจ
ตาเก่าเนี่ยขันมาขันมาเกียงอยู่กับฤาษีสามภพเนี่ยมันสิ
อืม
มักมักผู้ใดก็เอาแต่ว่าเขาอยู่นำกันหมด
เขาอยู่
เขาอยู่นำกันหมดศูนย์ก็มีหนึ่งก็มีนั่นอยู่นี่
อืมอืม
หนึ่งก็มี
แต่แต่แต่นี่สิบ่ขาดตรงมาบนมาล่างละสามตัวนี่
เออเนี่ย
อ่า มีหนึ่งมีศูนย์มีเก้า
นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ของ
เนี่ยตัวประกบมันคือแถวล่าง
นี่ อังอังของปู่ฤาษีมันก็สิมีหนึ่งแปด
อืม
เจ็ดแปด ของเรามันก็สิมีแปดห้า
อืม
นะครับอันนี้ศูนย์หนึ่งก็มีนี่
อืม
นี่ อันนี้งวดนี้เด้
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์แปด
อ่างวดนี้พี่น้องลองเบิ่งขันเป็นบุญบารมีเหลียงก็สิได้มาสร้าง มาสร้างปูหน้าข้านาคราชซอยกันตัว นะครับอยู่นี่กำลังเฮ็ดกำลังทำนะครับพี่น้อง
กลับแม่เราบนล่างก็พอแล้ว
ผู้ใด เออ คิดว่านะงวดนี้นะพี่น้อง นี่ละเบิ่งเอานะครับขันมัน
อืมก็งามอยู่
ขันมันออกข้างล่างมาตัวนี้ปั๊บนี่
อืมอ่า
ข้างบนนี่แปดห้าห้ากับแปดเลยพี่น้องซัดเลย ขันว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคลกับเก้าห้าห้าเก้า นี่นะครับอันนี้ก็คือคือคือมาโสกัน
อืม
เพื่อที่จะเปิดโชค คันโสกันได้
นี่นี่มักมักสองตัวนี่ประเภทเลข กับตัวนี้
เออ
มีอยู่สามตัวเท่านั้นเลย
นะนะมันก็สีหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดตัวขันมากเสียเนี่ย
อ่า อ่ามักอยู่สามตัวนั่นคันจะว่ามีหาเจ้าหาประกบสามตัวนั่นครับตัวนี้นี่นี่แหละมีสี่ตัวที่มักที่มักสุด
นะ เออ เออนั่นละ อันนี้ขีดเส้นใต้ได้อพี่น้องเด้อ
อ่า อืม อืม
ขีดเส้นใต้
อืม
ผู้ฤาษีเพิ่นว่ามักสองตัวนี้ก็เลยสิขีดเส้นใต้ให้เป็นสีแดง
อืม อืม
อ่าคันขีดเส้นใต้ที่หมายถึงว่าย่ำเด้
อืม
เพิ่นมักแห้งมันต่อไปนี่นี่นี่
อืมศูนย์เจ็ดกับสิบ
ตัวเพิ่นเน้นให้เนี่ยเพิ่นมักแห้งเนี่ยตัวเพิ่นเน้นให้เนี่ย
อ่า
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเป็นแนวทางเด้
คัน คันเบิ้ลก็มีแต่เจ็ดเจ็ด
อืม
คันเบิ้ล
คันเบิ่นมีแต่เก็บเจ็ด
เลขเบิ้ล อืม
นะครับอันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทาง
คันเบิ้ล
อ่าเป็นแนวทางแต่ว่าเลขเข้ามานั่น
มาจากไหนบ่บ่
เลข เลขเข้ามาแล้ว เลขเข้ามาแล้วเป็นเลขกันเลขเลขรถ เลขรถของอาจารย์สนชัยที่ขี่มานี่แหละ
อืม
เลขเข้ามาแล้วเป็นเลขรถ
อืม
ดังบักคักเลยเขาซื้อมาแล้วสามงวดสี่งวดแล้วถ้าตามมา
เด้ อืม
อืม ว่าซั่นว่า เบิ่งดูจักจักสิจักสิแม่นตัวใดว่าซั่นเลขดังเขาเนี่ยพี่น้อง
อืม อืม
เลขดังเขา
อืม
เออเลขดังเขา จะมันบ่อยากให้มีซะเลขดังเนี่ยเพราะว่ามันคนคนมันแตกตื่นกันหลาย อันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องบ่ให้พี่น้องงมงายเกี่ยวกับเรื่องเล่นเสี่ยงโชค เอ่อก็ไปเสี่ยงลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเอ่อเป็นการเสี่ยงโชคเปิดบุญซื่อๆเฮาบ่ให้พี่น้องงมงาย
อืม อืม
นะครับบ่ให้พี่น้องงมงายในเรื่องหมู่นี้นะครับการที่จะจีรังยั่งยืนคือการทำมาหาอยู่หากินนั่นที่สุดนะครับ ดีที่สุด อืม อ่าอันนี้ก็คือคือเขียนไว้เป็นแนวทาง เขียนไว้เป็นแนวทางที่ว่าเป็นเลขอันเขาพะนะ
เด็กดัง
เออจ่ายครึ่งเดียวพะนะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อน คันผู้ขาบ่ซื้อเป็นเลขรถเจ้าของเจ็ดห้าสามสามเนาะ
อืม
เออเขาปฏิว่าหมาขี่รถอีก
ของปูปลายตัวมีห้าตัว
เออกับบ่บ่หลายตัวนั่นเห็นบ่
ห้าตัว
มีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งแปด
อืม
แล้วก็กันก็คือเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
นี่แค่นี้เองนะครับพี่น้อง
ห้าตัว
เออวันนี้คัดสี่สามตัวกับศูนย์เอ่อหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
แค่นั้นได้ฉันตัดทิม
อืม
นะครับแต่ว่า ของ
เออเอาของพอสนใจบ่หลายตัวร่วมด้วยกันก็บ่หลายตัวดอก
ของอาจารย์สนชัยนี่ก็บ่หลายตัวได้นี่ บ่หลายตัวบ่หลายตัวพี่น้องบ่หลายตัว
อืมอืม
ก็คืออยู่นี่แหละอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าคาดคะเนซื่อๆว่าถ้าเลขรางมันสิมาสามตัวนี้ ข้างบนมันต้องมาตัวนี้แน่นอน นี่แปดห้านี่กับเก้าห้าเนี่ยก็แค่นั้นเอง เออนะครับ
งามของเจ้าอยู่
คันเลขรางเออคันคันของเราถือ
อืม
มามาหมู่นี่ของเราก็สิเข้าหมดนี่เจ็ดแปดนี่ก็สิเข้าเจ็ดเก้าก็สิเข้า
อืม
เขียนไว้เยอะน้อยแน่ๆกันเจ็ดเก้าเนี่ยเขียนไว้ในลายมือเจ้าของนั่น
อืม เจ็ดเก้าบ่มักจักหน่อยเลย
บ่มักเลยติ
เอาไปไปเจ็ดแปดเอาตามที่เห็นเลย
อืมบ่มักบ่ต้องเขียน นะครับบ่มักบ่ต้องเขียนเอาไว้ซ้ำนี้
อืม มันบ่มักเออสุดมักแล้วคัดแล้วนี่
เออ
คัดแล้ว
คัดแล้วคัดแล้วนะครับนะ
อ่าคัดแล้ว อืม
อันนี้ก็คือ
อืม
มื้อนี้เฮามาลงความเห็นกัน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งเห็นคักๆพี่น้องแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ เออแคปเอาแคปเอา
แต่ตัวมักก็เกี่ยวหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดนี่
นี่ นี่นะครับคือ
กับศูนย์เจ็ดเท่าละหนึ่งกับเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
นี่หนึ่งกับเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเนี่ยของเรา
ตั้งแต่มันก็ออกเจ็ดศูนย์กันแล้ววะ
เออเจ็ดศูนย์ก็บ่เป็นหยังมันก็ยังอยู่ในตัวนี้ซื้อเลขบ่กลับตับแตกตัวเนาะเพิ่นบอกว่า
อืมอืมอืม
นะครับเออเอา อันนี้มันอันนี้มันของอาจารย์สนชัยขาดกันนี่ซื้อดอกว่ามาโส มาโสใส่กันซื้อดอกขันลางมันมาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาผู้ลงคนว่าสองหามันก็ออกไปแล้วกับบ่แน่แล้วเนาะ อ่าหามันกลับมาอีกเห็นใดมันเสียงส่วนอันหาสามสาม นะครับอันนี้ก็คือ เฮามาเสวนาใส่กัน นะครับ ของอาจารย์สนชัยนี่ก็ฝันว่า นาค อุ้มบาท มันก็นาคกับศูนย์เนาะนาคกับหาเสียนกับหาอยู่แล้วเนาะ
อืม
อ่านะครับอันนี้ก็เฮาก็ ฝากกันเอาไว้ มีมีอันใดสิบอกกล่าวไปถึงเอ่อลูกหลานบริวารเฮามาซอยสร้างก็เอาว่ามา
เออคันมีโชคมีชัยจังมาซอย
เออมามาซอย
เออแล้วแต่สิเฮ็ดสิทำดอกบ่ได้ว่าหยังก็เบิ่งไป
อืม ฝากผ่านทางรายการของเฮามาก็ได้ผู้ใดต้องการอยากมาอยากมานั่นมานี่ นะครับ อยู่ตามอัตภาพ
แล้วแต่ฝ่ายอยู่สิละ
เออนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน คือตั้งใจมานี่ก็อยากให้เปิดบุญเปิดทรัพย์ให้โชคกับพี่น้องล่ะ
มีโชค
นะครับ ทุกท่านทุกคนโชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองกดไลค์กดแชร์
หาตัวประกบหนึ่งไว้โลด
หนึ่งนี่เด่นเลยสิตัว
หนึ่งกับศูนย์เนี่ยมา
หนึ่ง
มันมันมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดนี่สามตัวนี้เด่นมากๆเลยถ้าแม่นตัวใดตัวหนึ่งมาประกบสามตัวนี่มาเนี่ย
หน่วยหลักหน่วยหลักสิบตัวนี้
เนาะ ส่วนส่วนมากกันช่วงนี้
อยู่หน่วยคืออยู่สิบ
มันก็ส่วนมากก็มาหลักสิบดูอยู่หนึ่งกับ
เออ พวกนี้เป็นหลักสิบแล้วก็พวกอยู่นี่คือหน่วย
เจ็ดเจ็ดเนี่ยได้เอาดึงซุ้มนี่มาใส่ซุ้มนี่ซื้อ
อ่าอ่าอ่า
อ่า เขาเอามาขัดนี่มีเจ็ดแปดที่มันมาปันใดมันมีเจ็ดแปดมีห้าตัวศูนย์เจ็ดสิบเจ็ด
อืม อ้าว
สิบแปดศูนย์แปดเท่านั้นละ
อ่าจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อล่าสุดเดี๋ยวจะนั่นให้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ได้ชมคลิปมื้อนี้ก็ขอให้โชคดี เออโชคมาแล้วก็สร้างบารมีด้วยการทำบุญทุกท่านทุกคนสำคัญที่สุดนั่นอย่าลืม บุญคุณผู้ที่มีพระคุณ แล้วก็บุญคุณพ่อแม่สำคัญที่สุด
คนจะมีโชคเนาะ
นะครับเอาโอเคนะครับสวัสดีครับ